สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ นี่ครับเป็นแผง วงจรเก่าๆที่ ซื้อมาจากร้านรับซื้อของเก่านะครับ ตอนนี้เหลือแผงเดียวแล้ว นี่นะครับ และนี่ครับ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ครับที่ได้จากแผงเก่าๆพวกนี้ครับ นี่เยอะแยะเลยเป็นไดโอดครับและ ไดโอดที่เราตามหากันครับ นี่
ไดโอดบิดครับ
มีหลายไซส์หลายขนาด นี่พวกนี้เป็นไดโอดทั้งนั้นเลยครับ ช็อตกี้ไดโอด ครับ นี่ หลายไซส์หลายขนาด นี่ครับจะอยู่ตามแผงพวกนี้ครับแผงอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นี่อันนี้แกะมาจากตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ นี่ที่เขาอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ ครับ เราก็จะได้ไดโอดมาครับ สิ่งที่เราต้องการ เยอะแยะเลยครับ เอามาไว้ใช้ในงาน DIY ของเราครับ เช่นพวกนี้ครับ นี่ ก็ใช้ไดโอดเหมือนกัน <coughs> ในลักษณะนี้เราต่อเพื่อกันผิดขั้วฮะขั้ว บวกขั้วลบอะไรประมาณนี้ เราสามารถต่อเส้นไหนเป็นขั้วบวกก็ได้ ขั้วไหนเป็นขั้วลบก็ได้ต่อเข้าไปเลย ครับ ใช้ไดโอด ควบคุมอันนี้เป็นวงจร ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์ ไป ไฟ 5 โวลต์ครับเพื่อไว้ชาร์จ โทรศัพท์ power bank อะไรพวกนี้ ที่เป็น 5 โวลต์ นี่ทำไว้ครับ อันนี้จะไปติดตั้งในมอเตอร์ไซค์ครับ มอไซค์ข้างบ้านเข้ามา ขอให้ทำ ก็ทำไปทำให้เข้าไป นี่ อุปกรณ์ก็ง่ายๆไม่มีอะไรครับ นี่ เอาไฟ 12 โวลต์เข้า 12 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ 15 20 ไปจนถึง 36 โวลต์ ไฟเข้านะครับ Input แต่ออกที่ 5 โวลต์นะครับ ก็เลยเอาไปติดในมอไซค์ หรือว่ารถยนต์ก็ได้ อะไรที่เป็น 12 โวลต์ อะไรพวกนี้ได้หมด เอาไว้ใช้ชาร์จฉุกเฉิน ครับ ใช้ไดโอดของที่เราหามาเนี่ยครับ อันนี้ DIY เองนะครับ ก็จะไม่ค่อยสวยนะ ไดโอด มีทรานซิสเตอร์ ครับ นี่ ส่วนในงาน โซลาร์เซลล์ของเรา ก็ติดนะครับ เดี๋ยวลองไปดู งานโซลาร์เซลล์ของเรา ก็ติด นี่ครับเป็น blocking ไดโอด เห็นไหมเอ่ย ครับเอามาเป็น blocking ไดโอด กันย้อนนะครับ เวลาเรามีแผงมากกว่าหนึ่งแผง เราก็ต้องต่อ ในลักษณะนี้ครับ ครับ ส่วนอันนี้ แผงจะมีสองแผง ครับ เราก็เอามาบล็อก ไฟไม่ให้ไฟย้อนไปหากันแต่ละแผงเวลาแผงหนึ่งอยู่ในร่ม รถเราวิ่งไปบางทีไปเจอร่มเจอเงาอะไรพวกนี้ นะเราก็มาใส่ blocking ไดโอด นี่ ไดโอดที่ ได้มาจากร้านของเก่า มันร้อนมันมีความร้อนนะครับ เราก็มาติดตั้งซิงค์พวกนี้ หาซิงค์ที่อยู่ใน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พวกคอมพิวเตอร์ นะอันนี้ก็เป็นของอะไรเนี่ย ASUS อะไรพวกเนี้ย ก็เอามาเป็น sink ให้ไดโอดตัวนี้ ต่อเข้าไป ขั้วบวกจากแผงหนึ่งก็เข้ามานี่ นี่ แล้วก็ออกมา ขั้วบวกออกมา อันนี้ก็ขั้วบวกอีกแผงหนึ่ง แล้วก็ออกมานี่ ลงไป charger ข้างในนี้ นู่น charger ครับ ก่อนที่จะเข้า charger เราก็ต่อลักษณะนี้ไว้ก่อนเข้าไป ทีหลัง ครับ เพื่อไม่ให้ไฟจากแผงหนึ่ง ไปอีกแผงหนึ่ง นะย้อนเข้าไปอย่างนั้นย้อนไม่ได้ แต่ออกมาได้ นะครับ คิดว่าเพื่อนๆคงรู้ คงเข้าใจวิธีนี้อยู่นะ ครับไหนๆก็มาดูอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่อันนี้อินเวอร์เตอร์ อันนี้ charger นี่ครับ ขั้วบวกขั้วลบจากแผงก็มาเข้าที่ charger นี่ แล้วก็ออกไปที่แบต พอเข้า charger ก็ ออกจาก charger ก็ไปที่แบต ครับ แบตอยู่นี่อยู่ใต้นี้ นี่ ครับ นี่ ครับ อันนี้มีแอร์ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดู ที่ชาร์จโทรศัพท์ในมอเตอร์ไซค์กันหน่อยครับนี่ เป็น สร้าง ขึ้นมา DIY ขึ้นมาครับ โดยใช้ ทรานซิสเตอร์ เบอร์อะไรเห็นไหม 7805A 7805A ครับ สร้างง่ายๆนะเพื่อนๆคงรู้แล้วล่ะ นี่ใช้อุปกรณ์แค่นี้ครับ ส่วนแผงวงจรนี่ก็เป็นของ ไฟอะไรไม่รู้ แผงทั่วไปอย่างเงี้ย ก็เอามาจับใส่ จากร้านของเก่าครับ จากร้านรับซื้อของเก่า เราก็ไปหาซื้อมาอะไรที่มันจะใช้ได้เราก็ซื้อมา EP ที่แล้วนี่ ผมซื้อมาเต็มหมดเลยครับ เป็นกองเลย50 บาท ก็คุ้มอยู่นะ ครับ เดี๋ยวจะลอง ให้ดูนะครับ ขอตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น switching power supply ของคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็จะได้จากร้านรับซื้อของเก่านะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูครับ นี่ทำงานละพัดลมหมุนละ ครับ วัดไฟหน่อย วัดไฟหน่อย ไฟ 12 โวลต์มีไหมอันไหน ไฟ 12 โวลต์ขั้วลบ ขั้วบวก 12 โวลต์ครับ นะเพื่อนๆดูตัวเลขนะครับ 12 โวลต์ สีเหลืองกับสีดำ 12 โวลต์ โอเค สีเหลืองกับสีดำ ลองต่อนี่เข้าไปเลยครับ อันนี้เราสามารถ ต่อเส้นไหนเป็นขั้วบวกก็ได้ ขั้วลบก็ได้ เส้นไหนก็ได้ครับเรามี ไดโอด อยู่นะครับ ต่อไปที่ ขั้วบวกก่อนละกันเอาสีเหลือง สีดำ ติดแล้วครับ เพื่อนๆเห็นไหมไฟติดแล้ว แสดงว่า เสียบชาร์จได้แล้วนี่ อ้าว ครับเดี๋ยวลอง ไม่ติด นี่ครับเปิด พัดลมทำงานแล้วนะครับ อันนี้สายนี่เราสามารถ ต่ออันไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบก็ได้นะครับ เพราะเรามีไดโอดป้องกันอยู่นะครับ อึ๊บ
แล้วสองแก้ว
ต่อแล้วครับ ไฟ แดงแล้วครับ ครับอุปกรณ์พวกนี้ก็ จากร้านรับซื้อของเก่านะครับ เดี๋ยวลองชาร์จ power bank ดูก่อนนะครับ นี่ เพื่อนเห็นไหม ชาร์จได้นะ เอ้าสายหลุด อันนี้ก็จะมีความร้อนขึ้นนะครับ เราก็หาซิงค์มาใส่ครับ ซิงค์เป็นแบบนี้ นี่ หรืออย่างนี้ก็ได้ อันนี้มันใหญ่ไป นี่ครับ ไดโอดเยอะแยะเลยครับ ครับของจาก ร้านรับซื้อของเก่านะครับ เพื่อนๆก็ไปหาได้นะใครอยากได้ พวกไดโอดพวกนี้ก็ ร้านรับซื้อของเก่าครับตามแผงมันจะอยู่ตามแผงครับแผงวงจร ภาคจ่ายไฟ พวกนี้ อันนี้เป็นแผงแอร์ ตาม switching อะไรพวกนี้ก็มี นะ แต่นี่ผมแกะไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับ แบ่งปันครับแบ่งปัน ขอบคุณมากครับ